สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทฤษฎีดนตรีนะครับ เรื่อง secondary dominant ครับ เรื่องของ secondary dominant ก็แปลได้ตรงตัวนะครับ ว่าเป็นคอร์ด dominant ระดับที่ 2 หรือก็คือไม่ใช่ dominant หลักนั่นเองนะครับ dominant จะทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบต่อเมื่อมีคอร์ด1มารองรับนะครับ หรือก็คือลักษณะที่เขาเรียกกันว่า 5 2 1 นะครับ ดังนั้นคอร์ด 5 สมมติจึงมีคอร์ด 1 สมมุติมารองรับอยู่เสมอ คอร์ด 1 สมมุติที่ว่านี้สามารถมีได้ทั้ง 3 แบบนะครับ คอร์ด 1 ที่เป็น major คอร์ด 1 ที่เป็น minor คอร์ด 1 ที่เป็น dominant นะครับ ส่วนคอร์ด half dim และคอร์ด dim จะไม่ใช่คอร์ด 1 นะครับ และคอร์ด dominant จะเห็นได้ว่าเรามีคอร์ด major ทั้งหมด 2 คอร์ด คอร์ด 1 และคอร์ด 4 นะครับ ก็คือในคีย์ C นะครับ จะมี F C กับ F นะครับ ในคีย์ C คอร์ด minor 3 คอร์ด คือคอร์ด 2 คอร์ด 3 และคอร์ด 6 ก็จะมี D minor E minor และ A minor ในคีย์ C คอร์ด dominant ก็จะมีอยู่คอร์ดเดียวนะครับ ก็คือคอร์ดที่ 5 คือคอร์ด G7 นั่นหมายความว่าคอร์ด 1 คอร์ด 2 คอร์ด 3 คอร์ด 4 คอร์ด 5 คอร์ด 6 สามารถเป็น 5 สมมุติได้นะครับ ครับผมก็จะยกตัวอย่างเป็นคีย์ C ครับ เช่น G7 เป็นคอร์ด 5 ของ C major ก็จะเรียกว่า 5 2 1 ครับ A7 เป็นคอร์ด 5 ของ D minor ก็จะเรียกว่า 5 ของ 2 นะครับ B7 เป็นคอร์ด 5 ของ E minor ก็จะเรียกว่า 5 ของ 3 นะครับ ก็ยกตัวอย่างเป็นดังนี้ครับ ตามภาพ ผมก็จะมาสอนทำคอร์ด secondary dominant นะครับ ผมยกตัวอย่างคีย์ C แล้วก็ยกตัวอย่าง 5 7 ของ 3 นะครับ ผมก็จะมาดูคอร์ด 3 ของคีย์ C ว่าคือคอร์ดอะไร คือคอร์ด E minor แล้วผมก็จะนับจากคอร์ด E minor ขึ้นไป 5 เสียงนะครับ ก็นับตัวมันด้วยก็จะได้ B นะครับ โน้ตตัว B แล้วผมจะดูโน้ตตัว B ติด sharp ติดแฟลตของคีย์ E หรือเปล่า ก็คือไม่ติดนะครับ ผมก็จะเอาโน้ตมากระจายคอร์ด ก็จะได้ B D sharp F sharp A sharp นะครับ นี่ยังไม่เสร็จนะครับ แล้วคำตอบที่ได้คือก็จะเป็น B D sharp F sharp A natural นะครับ ทำไมถึงเป็น A natural ก็คอร์ด dominant 7 ต้องติดแฟลตตัวที่ 7 นะครับ ผมก็จะมาสอนทำคอร์ด dim 7 นะครับ ยกตัวอย่างคีย์ C เหมือนเดิมครับ ก็ผมยกตัวอย่าง dim 7 ของ 3 ผมก็จะดูคอร์ด 3 ของคีย์ C คือคอร์ดอะไรก็คือคอร์ด E minor ครับ แล้วก็จะนับขึ้นไป 7 เสียง นับตัวมันเองมันด้วย ก็จะนับกัน ก็จะนับ E F G A B C D ก็ได้โน้ตตัว D นะครับ ผมก็จะไปดูว่าโน้ตตัว D ติด sharp ติดแฟลตของคีย์ E หรือเปล่า ก็คือติดนะครับ ติด sharp นะครับ ก็จะได้โน้ต D sharp แล้วผมก็จะเอาโน้ต D sharp เนี่ยมากระจายคอร์ด ก็จะได้เป็น D sharp F double sharp A sharp C double sharp ก็จะยังไม่เสร็จนะครับ คำตอบที่ผมได้ก็คือ D sharp F sharp A natural C natural ก็คือตัว 3 ก็จะติดจะลดครึ่งเสียง ตัว 5 ก็ลดครึ่งเสียงนะครับ ตัวที่ 7 ก็จะลด 1 เสียงเลยนะครับ ทีนี้มาดู half dim กันบ้างนะครับ half dim ผมยกตัวอย่างคีย์ C เหมือนเดิมครับ ก็เป็น half dim 7 ของ 4 นะครับ ผมก็จะมาดูคอร์ด 4 ของคีย์ C คือคอร์ดอะไรก็คือคอร์ด F major นะครับ แล้วผมก็จะนับขึ้นไป 7 เสียง นับตัวเองมันด้วย ก็ F G A B C D E นะครับ ก็จะได้โน้ตตัว E นะครับ ผมจะมาดูว่าตัว E ติด sharp ติดแฟลตโน้ตตัว E ที่ผมได้ติด sharp ติดแฟลตหรือเปล่าในคีย์ F ก็คือไม่ติดนะครับ ก็จะเอาโน้ตตัว E มันกระจายคอร์ดนะครับ ก็จะได้ E G sharp B D sharp ก็จะยังไม่เสร็จนะครับ ก็คำตอบที่ผมได้ก็เป็น E G natural B flat D natural นะครับ ก็คือคอร์ด half dim เนี่ย ตัวที่ 3 ก็จะลดครึ่งเสียง ตัวที่ 5 จะลดครึ่งเสียง ตัวที่ 7 ก็จะลดครึ่งเสียงนะครับ ผมได้เตรียมเพลงที่ใส่ secondary dominant ไว้ ชื่อเพลงว่า กว่าจะรักนะครับ เชิญเพื่อนๆไปฟังได้เลยครับ